วัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวคุณย่าสบายพุงใครๆก็ทำได้ง่ายนิดเดียวนะคะ วันนี้คุณย่าก็ทำง่ายๆจริงๆเลยนะคะ นั่นคือนั่นคือผัดผักรวมนะคะ ใส่เนื้อหรือกุ้ง ใส่เนื้อหมูหรือเนื้อกุ้งก็ได้นะคะ ผักรวมนั้นคุณย่าซื้อมาในราคา ยี่สิบ บาทค่ะ นี่นะคะ มีหลายๆอย่าง มีเห็ด มีบรอกโคลี่ มี แครอท มีถั่วลันเตา นะคะ มีดอกกระหล่ำนะคะ แล้วคุณย่าก็มีคะน้าอยู่นิดหน่อยก็เติมลงไปนะคะ ส่วนเนื้อสัตว์ของคุณย่านั้นก็มีทั้งหมูและกุ้งนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมมีมีเนื้อสัตว์แบบไหนก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มีกระเทียม นี่นะคะ เดี๋ยวคุณย่าแกะให้ดู ยี่สิบบาทนั้น คุณย่าซื้อมาจากรถพุ่มพวงอะค่ะ ที่ผ่านหน้าบ้าน นี่นะคะ แกะยากสักหน่อย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีถั่วลันเตา มีแครอท นี่นะคะ ก็ได้จานหนึ่งพอดีแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณย่าเอาผักไปล้างแล้วก็หั่น แล้วเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะคะ ในครัว นี่นะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไป นิดหน่อยไม่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ คุณย่าใส่ลงไปประมาณสัก สามสี่ช้อนนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ หรือกระเทียมตำก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เจียวกระเทียมให้หอม นะคะ ตามด้วยเนื้อสัตว์ค่ะ คุณย่าใส่ทั้งหมูและกุ้งลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวคุณย่าหรี่ไฟนิดนึง ไฟคุณย่าแรงไปหน่อย นี่ค่ะ เราผัดให้เขาสุกนะคะ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายๆ เนื้อสัตว์คุณย่าเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ พอกุ้งของเราหมูของเราเริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาปรุงนะคะ คุณย่าใส่น้ำมันหอยสักสามช้อนนะคะ ให้รสเข้มข้นค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ซีซีอิ๊วขาวนะคะท่านผู้ชม อีกช้อนหนึ่ง น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวคุณย่าจะใส่น้ำตาลทรายลงไป เนี่ยค่ะ คุณย่าใส่หนึ่งช้อนชานะคะ ใครจะชอบมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวชิมดู นะคะ เปิดไฟแรงนะคะ แล้วก็ผัด บางท่านใส่ซอส เอ่อ ใส่ผงปรุงรสก็ได้นะคะ ก็อร่อย เดี๋ยวคุณย่าเติมน้ำเปล่าสักนิดนึง ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้ผักเขาสุกนิดนึงนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวคุณย่าตักเสิร์ฟเลยนะคะ ปิดไฟ นี่แหละค่ะ ผัดผักรวมของคุณย่านะคะ เป็นไงคะ ไม่แพงด้วยนะคะ มันขึ้นอยู่กับเนื้อสัตว์นะคะ ที่ ที่เราจะใส่อะค่ะ แต่สำหรับผักนั้นนะคะ ยี่สิบบาทเท่านั้นละค่ะ ทำทานกันได้ง่ายๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมครัวคุณย่าสบายพุง ใครๆก็ทำได้ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวคุณย่าไปทานก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ